ครับวันนี้เราก็มาตก ปลากระสูบกันที่ตลาดน้ำดำเนินนะครับ นี่ครับวันนี้มา street นะครับ มามอไซค์นะครับ มากับช่างน้ำนะครับ นี่ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยประมาณสามโมงสี่โมงนะครับ มาหา ปลากัดตอนเย็นๆนะครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวได้ผลงานไงติดตามชมมันครับ ได้ได้ไป นี่ครับบรรยากาศตลาดเก่านะครับ สุดยอดนะครับ มาครับ เราจะเข้าหมายกันเลยครับ หมายกันนะครับ โอ้ย เอาดิไง เอาดิเหี้ย เหยื่อตกน้ำแล้ววิ่งชาร์จเลย ปลาอะไรไม่รู้ น่าจะปลาเสือมั้ง โอ๊ยโดนแล้วโอ้โห หลุดเลย เหี้ย นานๆจะโดนสักที โอ้ย ไอตัวนี้แหละ ตะกะนี่อะตะกะ นี่ ต้องปลดล็อกหน่อยวะ เฮ้ย โอ้ยไม่ถ่ายตอนอ่ะไม่ได้ อ้าวมาเสือ ไอ้เหี้ยหลุดด้วย โอ้โห โอ้นี่เมื่อกี้มันอยู่ในนี้เนี่ยตามมา
ที่ร้องขาดความอบอุ่นทางใจอ่ะ
ตรงนี้มันมีหญ้าไง มันมันชอบมั้ง โดนแล้ว โดนอีกแล้ว หลอดเข้าต่อ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเสือใหญ่อีกแล้วโอ้ย ถ้าได้สักสี่สิบ สี่ห้าตัวเอาไปกลับไปทอดได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปนี้สักหน่อย
โอ้ โอ้พอดีเดี๋ยวพัน
อยู่ใต้เรือเยอะพี่ เดี๋ยวอยู่ใต้เรือเพียบไปละ เสือใหญ่อ่ะ
ดกนึกดกนึกโอ้ยเอามาแล้ว
โอ้ยเสือใหญ่เหมือนกันนะ
มาแล้วครับ
แต่มองเสือใหญ่ครับผมกำลังจะปล่อยครับ
มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เสือเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันจะปล่อยครับ
นี่ครับ ปลาเสือครับมีแต่ปลาเสือ
สวยงาม โอ้ยกัดเบ็ดทุกเลยอืม
เดี๋ยวก็เอาไปกินแล้วนี่
ใจครับไป
โอเคครับ มาถึงที่ครับ
ยังกดไป
ตีล็อกข้างนะครับ ไปติดสายไฟนะครับ ตีล็อกข้างกันมาครับ เอ๊ะกระสูบนี่มันก็หายากจังวะ
ตามต่อ
ครับ
โอ้ย
เอ้าหลุด
อ้าวหลุดอีกแล้วโหไม่ได้ถ่ายรูปเลยทีนี้
โอ
ห้มดเลย
ปล่อยปลาอัตโนมัตินะครับ
ทำไมเดี๋ยวเราลองป๊อปอ่ะ
ครับเอาใหม่ครับ เฮ้ยแล้วไปอยู่ในนี้มันจะออกได้ไหมออกได้มั้งเดี๋ยวน้ำขึ้นก็ออกแล้วนะ
มอง
ก็ถือว่าเรามีทักษะในการ <coughs> free running
ยอด
อุ้ย
มาเกี่ยวตรงนี้ไม่เท่าไหร่หรอกอยากรู้คือใครเอามาผูกเนี่ย
ไอ้ที่ผูกเรือเขามั้งน่ะ เช็คเช็ค
ก่อนเดี๋ยวเหนียวเหนียวตรงมามา
เอ้ยเหยียบได้เหยียบได้แข็งแรงอยู่ โอเคครับวันนี้ ก็หมดเวลาแล้วครับ วันนี้ก็มีกัดนะครับผมได้มีมีปลาเสือมี กระโสมนะครับพอได้มันนะครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็ พอได้หายเสี้ยนนะครับ มาไกลนะครับก็ เกือบเจ๊งนะครับแต่ก็ไม่เจ๊งนะครับ โอเคครับเอาไว้ติดตามพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้เราจะไป skipping กับช่างน้ำนะครับ นี่ครับ เตรียมพร้อมแน่นอนครับโอเคครับ ตามชมครับพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ